สวัสดีครับพี่ๆทุกๆท่านนะครับวันนี้พบกับศราวุฒิ พระเครื่องราคาแบ่งปันนะครับพี่ๆวันนี้ก็มาราคาองค์ละ500เช่นเคยนะครับสำหรับพี่ที่พร้อมโอนนะครับส่วนปลายทางบวกเพิ่ม50บาทนะครับ วันนี้มีพระให้พี่ๆชมทั้งหมด35รายการนะครับพี่ๆ5รายการสุดท้ายนี่เป็นราคาพิเศษนะครับจะแพงกว่าหน่อยนะครับ เดี๋ยวพร้อมแล้วมาเริ่มองค์แรกกันเลยนะครับ องค์ที่1นะครับเป็นพระวัดพับนะครับพี่ๆ พระเนื้อผงวัดพับนะครับ รายการที่2นะครับเป็นพระผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆ ผงพายกุมารหลวงปู่ทิมนะครับรายการที่2นะครับ รายการที่3นะครับเป็นปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับพี่ๆนะครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับไม่ทราบที่ไหนนะครับ ปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะครับรายการที่3นะครับ รายการที่4นะครับเป็นเหรียญนะครับเหรียญไม่ทราบที่ไหนนะครับพี่ๆด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ เหรียญไม่ทราบที่ไหนนะครับ รายการที่4นะครับ ต่อมารายการที่5นะครับเป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วฝังตะกรุดนะครับพี่ๆมีตะกรุด3ดอกนะครับ รายการที่5นะครับเป็นปิดตานะครับหลวงพ่อแก้วนะครับ ฝังตะกรุด3ดอกนะครับ พี่ๆคนไหนดูแล้วชอบโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ 0644152271 นะครับ หรือถ้าอยากได้รูปเพิ่มเติมก็ add ID LINE เบอร์นี้ได้เลยนะครับ รายการที่6นะครับเป็นเหรียญวัดบ้านแหลมนะครับพี่ๆเหรียญทองแดงกระไหล่ทองนะครับ วัดบ้านแหลมนะครับ รายการที่6นะครับเหรียญวัดบ้านแหลมนะครับ ต่อมานะครับองค์ที่7นะครับเป็นเหรียญ มงคลบพิตรนะครับพี่ๆนี่นะครับขอบนะครับ เหรียญมงคลบพิตรนะครับห่วงเชื่อมนะครับพี่ๆ ห่วงเชื่อมนะครับ รายการที่7นะครับองค์ละ500ทุกรายการนะครับพี่ๆ ปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับ รายการที่8นะครับเป็นเหรียญหล่อหลวงพ่อแก้วนะครับวัดพวงมาลัยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อแก้ววัดพวงมาลัยนะครับ เนื้อทองเหลืองเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ รายการที่8นะครับ รายการที่9นะครับเป็นวัดพับตุ๊กตาใหญ่นะครับนี่นะครับ พระกูกวัดพับนะครับเนื้อเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆ รายการที่10นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับ2470นะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับรายการที่10นะครับ ต่อมารายการที่11นะครับเป็นพระเหรียญนะครับเป็นเหรียญนะครับ เหรียญนั่งหมูนะด้านล่างเป็นหมูนะครับไม่รู้ที่ไหนนะครับเหรียญเก่านะครับ2463นะครับ เป็นเหรียญทองแดงกระไหลทองนะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญ ด้านล่างเป็นหมูนะครับไม่ทราบที่ไหนนะครับพี่ๆรายการที่12ไอ้11นะครับ ต่อมารายการที่12นะครับ ขอบอย่างนี้นะครับก็บอกนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อสายนะครับพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อสายนะครับ ดูขอบข้างนะครับพี่ๆ ห่วงน่าจะเชื่อมนะครับพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อสายนะครับรายการที่12นะครับ รายการที่13นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับพี่ๆ องค์ละ500นะครับปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับ รายการที่14นะครับเป็นปิดตานะครับพี่ๆปิดตาเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงหรือเปล่านะครับ ปิดตานะครับเนื้อเมฆสิทธิ์นะครับรายการที่14นะครับ รายการที่15นะครับเป็นพระยอดธงนะครับพี่ๆเนื้อสำริดเงินเก่าๆเลยนะครับพี่ๆแต่ไม่ทราบที่ไหนสร้างนะครับ พระยอดธงนะครับรายการที่15นะครับ รายการที่16นะครับเป็นหลวงปู่สุขนะครับพี่ๆ หลวงปู่สุขนะครับรายการที่16นะครับ ต่อมารายการที่17นะครับเป็นนางพญาพิมพ์สังคตินะครับพี่ๆแร่สวยๆเลยนะครับมวลสารมีนะครับ นี่นะครับเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ นางพญานะครับพิมพ์สังคตินะครับรายการที่17นะครับ รายการที่18นะครับเป็นจอบหลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่นะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ รายการที่18นะครับ รายการที่19นะครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับพี่ๆเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการที่19เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ รายการที่20นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อคงนะครับวัดบางกระพร้อมนะครับ นี่นะครับขอบกระบอกแบบนี้นะครับ เหรียญหลวงพ่อคงนะครับรายการที่20นะครับ รายการที่21นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเบตงนะครับพี่ๆหลวงปู่ทวดเบตงนะครับด้านล่างตอกตอง7นะครับหมายเลขตอง7นะครับ ปู่ทวดเบตงนะครับ รายการที่21นะครับ ต่อมารายการที่22นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะครับพี่ๆเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ รายการที่22นะครับเหรียญหลวงพ่อกันนะครับ รายการที่23นะครับเป็น เสือแกะนะครับพี่ๆน่าจะเป็นเขี้ยวนะครับพี่ เป็นเขี้ยวแกะเสือแบบนี้นะครับ มีความเก่าเลยนะครับ รายการที่23นะครับ รายการที่24เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับพี่ๆ เหรียญหลวงพ่อเดิมรายการที่24นะครับ รายการที่24นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิม รายการที่25นะครับพี่ๆเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับ ห่วงเชื่อมนะครับด้านบนนะครับ นี่ครับเป็นรอยเชื่อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับ อันนี้ขอบข้างนะครับพี่ๆ รายการที่25นะครับเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับ ต่อมารายการที่26นะครับเป็นนางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับพี่ๆ นะครับมีแร่นะครับ เนื้อนี่ไม่ค่อยเจอนะครับพี่เนื้อแบบนี้นะครับ นางพญาพิมพ์เข่าโค้งนะครับ รายการที่27นะครับเป็นปิดตานะครับปิดตาเก่าไม่แน่ใจว่าหลวงปู่เอี่ยมหรือเปล่านะครับสภาพใช้ศึกอย่างนี้นะครับ สภาพใช้มาเลยนะครับ รายการที่27นะครับปิดตานะครับ ปิดตาเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ ต่อมารายการที่28นะครับพี่ๆเป็นตะกรุดนะครับพี่ๆตะกรุดหนังนะครับ ตะกรุดหนังไม่ทราบที่ไหนนะครับพี่ๆเลี่ยมแบบนี้เลยนะครับ ชิ้นละ500นะครับปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทนะครับ เป็นตะกรุดเก่าๆแบบนี้เลยนะครับรายการที่28นะครับ ต่อมารายการที่29นะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับพี่ๆมีจีวรข้างในนะครับมีสายสิญจน์นะครับ นี่นะครับด้านหลังเป็นปิดตามีอะไรอย่างนี้นะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่โต๊ะนะครับรายการที่29นะครับ ต่อมารายการที่30นะครับเป็นล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมเก่าอย่างนี้เลยนะครับล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับ มีจีวรมีสายสิญจน์อะไรพวกนี้นะครับ ล็อกเก็ตหลวงปู่ทิมนะครับ ต่อมานะครับ อันนี้องค์นี้ 1,000 นะครับพี่ๆเป็นรูปหล่อเก่าไม่ทราบที่นะครับเป็นกรอบเงินนะครับพี่ๆเป็นเลี่ยมกรอบเงินกระเช้าแบบนี้นะครับเป็นรูปหล่อเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับ มีกิ่งนะครับพี่ๆมีกิ่งนะครับเขย่ามีเสียงกิ่งนะครับ รูปหล่อเก่าๆเลยนะครับไม่ทราบที่ไหนนะครับเป็นเลี่ยมกรอบเงินแบบนี้นะครับ องค์นี้ 1,000 บาทนะครับพี่ๆองค์นี้ 1,000 บาท อันนี้เป็นพระชัยวัดพระชัยนะครับพระชัยท่านเจ้ามานะครับ เป็นเลี่ยมเงินเหมือนกันอย่างนี้นะครับพี่ๆเลี่ยมเงินอย่างนี้นะครับ เลี่ยมกรอบเงินแบบนี้นะครับ องค์นี้ก็ 1,000 บาทนะครับพี่ๆ พระชัยนะครับเลี่ยมเงินอย่างนี้นะครับ เนื้อเก่าๆเลยนะครับ เนื้อทองเหลืองเก่าๆเลยนะครับ 1,000 บาทนะครับ อันนี้นะครับ เป็นหลวงปู่ทิมนะครับพี่ๆหลวงปู่ทิมนะครับ หลวงปู่ทิมใส่กรอบแบบนี้นะครับด้านในน่าจะเป็นงาหรือเป็นเขี้ยวแกะนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับอันนี้ก็ 1,000 บาทนะครับพี่ๆพร้อมกรอบอย่างนี้เลยนะครับ หลวงปู่ทิมนะครับ 1,000 บาทนะครับ5ชิ้นสุดท้ายนี่เป็นราคาพิเศษนะครับพี่ๆ 1,000 บาทนะครับปู่ทิมนะครับ ต่อมานะครับเป็นพระสมเด็จนะครับพี่ๆสมเด็จเลี่ยมเงินนะครับ สมเด็จเลี่ยมเงินอย่างนี้นะครับ ด้านหลังเป็นอย่างนี้นะครับ สมเด็จองค์นี้ 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทเป็นพระสมเด็จเลี่ยมเงินนะครับ 1,500 บาทนะครับพระสมเด็จเลี่ยมเงินองค์นี้ ต่อมาชิ้นสุดท้ายนะครับเป็นมีดนะครับพี่ๆเป็นมีดนะครับ เป็นมีดนะครับอันนี้ก็ 1,500 บาทนะครับมีดเล่มนี้ 1,500 บาทนะครับ นี่นะครับดูข้างในนะครับ ข้างในเก่าๆอย่างนี้เลยนะครับพี่ๆดูความเก่านะครับเดี๋ยวผมซูมให้ดูใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ1,500 บาทนะครับมีดนะครับ ดูปอกนะครับ5ชิ้นสุดท้ายนี่เป็นราคาพิเศษนะครับ วันนี้ผมก็มีภาพให้พี่ๆชมทั้งหมด35รายการนะครับพี่ๆคนไหนที่เข้ามาชมคลิปผมจนจบผมก็ขอขอบพระคุณมากนะครับ หรือพี่ๆคนไหนสนใจชอบสนใจก็โทรที่เบอร์0644152271นะครับ หรือ add ID Line ที่เบอร์นี้ได้เลยหรือไม่ก็สแกนเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆสอบถามได้นะครับ ขอบคุณมากครับ